งั้นขอถามเรื่องหนึ่ง เพราะอาจเป็นโอกาสสุดท้าย ตอนจูบคุณโดยไม่ได้ขอก่อน
ไม่ต้องเอาเรื่องนั้นมาพูด
ผมควรทำยังไงครับ ขอโทษหรือว่า สารภาพรักครับ
คุณยูชิจิน เป็นคนมีเสน่ห์ เท่แต่ว่าอันตราย ฉันไม่ชอบอันตราย ทุกครั้งที่สบตาคุณเหมือนโดนเสน่ห์
ขอโทษนะครับแต่ผมต้องไปก่อน
ไปแล้วเหรอคะ เกิดเรื่องอะไรเหรอคะ
ผมต้องไปแล้ว
ตอนนี้เหรอ
ขอโทษนะครับ แต่บอกไม่ได้เพราะว่าเป็นกฎ
เพื่อนทหารเหรอคะ
เพื่อนทหารนะครับ
แบบนี้ก็แปลว่าผู้กองยูก็
ใช่ครับเพราะอย่างนั้น อย่าคุยเรื่องนี้เลย
ฉันก็เลยอยากได้เวลาอีกหน่อย จะได้เคลียร์เรื่องที่สับสน เอาความกลัวออกไป ถึงจะอันตราย แต่ฉันจะเป็นแฟนของผู้ชายคนนี้ได้ไหม ต้องใช้เวลาคิด แต่ทำไมคุณชีจิน ถึงเอาแต่จากฉันไปแบบนี้ จะให้โมโหทุกครั้งก็ไม่ได้ รั้งให้คุณอยู่ต่อก็ไม่ได้ เหมือนเป็นคนโง่อยู่ตลอดเวลา ตอนนี้ก็เลย เกลียดคุณยูชีจินค่ะ ขอโทษเถอะค่ะ ฉันจะรับเอาไว้
ได้แต่แอบหวังทุกครั้งที่เจอ
ขอโทษครับ
สิ่งที่เกิดนั้นไม่ใช่แค่บังเอิญ
ดูแลตัวเองด้วยนะ ผมขอตัว
เธอที่ต้องการบอกเธอ ก็ไม่รู้ว่าทำไม ไม่กล้าจะพูดออกไป You are my everything ที่ฉันรอคอยมานานนานทั้งชีวิต ถึงแม้มีใครตั้งมากมายให้ได้พบฉันไม่เคยมอ เห็นใคร เลยสักครั้ง ทั้งใจให้เธอเท่านั้น You are my everything. ตั้งแต่วันนั้นที่ได้เจอกัน ก็เปลี่ยนวันคืนที่เงียบด้วยเสียงจากเธอ ทั้งที่ต้องการบอกเธอ แต่ไม่รู้ว่าทำไม
ทำไงดี ทำไงดี
ไม่กล้าจะพูดออกไป
ผู้กองอยู่ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย
You are my everything ที่ฉันรอคอยมานานนานทั้งชีวิต
คุณอยู่ช่วยจริง
ถึงแม้มีใคร
ปล่อยเบรกเลย
ไม่เอาค่ะทำไม่ได้อะ
ตั้งมากมายให้ได้พบฉันไม่เคยมองเห็นใคร เลยสักครั้ง ทั้งใจให้เธอเท่านั้น You are my everything.
เป็นไรไหม
สิ่งที่ฉันรู้สึกนั้น
เจ็บตรงไหนไหม
มันคือคำว่ารัก ความรักที่ฟ้านั้นคงกำหนด
สำลักออกมาเลย ไม่เจ็บใช่ไหม
ให้ฉันได้พบเจอเธอครั้งแรกก็รักทันที
ไม่เจ็บตรงไหนกันเรา โอ๊ยคุณนี่บ้าจริงเลยปล่อยให้เราตกจากหน้าผาได้ยังไงกันเนี่ยเฮ้ยบ้าจริงอะคุณนี่บ้าไปแล้ว
You are my everything ที่ฉันรอคอยมานานนานทั้งชีวิต ถึงแม้มีใครตั้งมากมายให้ได้พบฉันไม่เคยมองเห็นใคร
ผู้กองอยู่ไหนเหรอคะ
เลยสักครั้
ไม่เห็นอยู่ในห้องเลยอะ
ง
ผู้กองออกไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ
ทั้งที่ฉัน ได้แค่เธอ
ต้องไปขึ้นเครื่องนะครับ
You are
ตอนนี้เครื่องน่าจะออกแล้วละครับ ขอตัวนะครับ
โห ใจร้ายชะมัดเลย